สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักรถไฟฟ้า SKG รุ่น MEV-SK 48 ตอง 1 นะครับ รถรุ่นนี้ใช้แบตเกรด A นะครับ 350 วัตต์ 48 โวลต์ 12 แอมป์ ความยาวของรถนั้น 148 เซนติเมตรขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 350 วัตต์นะครับ 48 โวลต์ วิ่งด้วยความเร็วสูงสุดถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้งนั้น ขับขี่ได้ระยะทาง 25-30 กิโลครับ และที่สำคัญรถรุ่นนี้รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 150 กิโลกรัมครับ ขนาดยางนั้นประมาณ 14 คูณ 2.5 นะฮะ ความสูงคันที่จับควบคุม 100 เซนติเมตรและความสูงจากที่นั่งนั้น 100 เซนติเมตรเช่นกัน ระบบเบรกนั้นเป็นแบบดรัมเบรกนะครับ ที่ร้านมาร์ยองมาในราคาสุดพิเศษเหลือเพียง 9,890 บาทเท่านั้น และที่สำคัญคือผ่อนง่ายอนุมัติไวดอกเบี้ย 0% ใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว สนใจติดต่อที่ร้านมาร์ยองใกล้บ้านคุณได้เลย